คณะไปไหนคะ ไปไหนคะ
ไปดูเอกชัย
ก่อนไปเอกชัยต้องทำอะไรคะ
กินข้าว
<laughs> คือเราจะไปดูเอกชัยกันนะคะ แต่ว่าแวะกินข้าวก่อนค่ะเหนื่อย นี่ค่ะชุด อันนี้มาในธีมมโนรา
ฮะ
มาในธีมมโนราค่ะ
ใจจ้ะ
ร้านที่เรากินก่อนไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ร้านชากังราวค่ะทุกคน นี่ค่ะทีมงานนะคะ ทีมงานของเรา
วันอาทิตย์กันมาวันเรียนรู้ในที่มอมแมม
สนุกมากเล ย เพื่อนๆมีความสุข happy happy ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเอกชัยกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกัน เอากินก๋วยเตี๋ยวจ้า
อินฟูอินฟู
หมายมอมแมมไม่ถูกเลย ระวังรถกันบายบายเปียกว่าแล้ว
<laughs> เกิดเหตุวัยรุ่นสองคนตีกันหน้าโอสคูคือพ่อกับแม่ฉันเอง
รถ
ค่ะพ่อกับแม่มาแลเอกชัยค่ะ <laughs> พอฉันเนาะ
ฉันฉันมอบให้เธอไปหมด
แม่ แต่สักเป็นดี
ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน
สาวต่อหน้าดวงดาวสาวต่อหน้า
ต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ต่อให้ฉันเจอสาวงามมากมาย หัวใจฉันแดงดำผูกฟ้า แต่หน้าพบเจอดารา เรื่องหาเรื่องการฉันยังไม่สน
เมื่อไรเอกชัยจะขึ้นมาวะ
มองก็คนวันก่อน ที่เธอนั้นเป็นแค่เพื่อนกัน ขนาดแค่ฝันฉันยังไม่กล้า เพราะว่าใจฉันนั้นมีแต่เธอ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โชคดีรอทางดีไกลออกฉัน แต่สุดท้ายได้แค่สองเธอ ช่วงนี้อยู่กับสาวๆกันบ้างแล้วกันเลย
อยู่บ้านนาพอดอนอย่าบอกไปบ่ได้แค่ทิ้งใครอย่าคงจำเสียงซึ่งมีผู้ว่าครองใจ ส่วนน้องเป็นสาวรุ่นเราหุ่นห่างก็มองมามาก็มาต่อมีแม่เลือกผ่านละเป็นติดต่อยอถึงไผมาต่อตึงบ่ฮือไกลไผบอกได้อยู่ละไผบ่ได้กำมาบ่ได้เล่า
พี่ผัวเร็วพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักรักษาไม่หายจนคนทุกหัวจนผัวเธอตายบอกรักไม่อายหน้าตาไม่หา
อีกสักครู่นะฮะป๋าเอกกำลังกินข้าวอยู่รอแป๊บนึงนะ ชีวิตไม่ต้องไปไหน สดใสต้องมีหัวใจเดียว ของเธอที่ไหนไม่มีทางจบเดียว ออกหลักคืนนี้มีเส้นเชียว
ที่ว่าเธอไม่โง่มาแล้วสาวบางโพ มันโง่จริงๆ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางกอกก็จะกลับบางโพแล้วอยู่บางไกลก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพอายุบางกอกก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอายุบางไกลก็จะกลับบางโพ เธอยังไง พี่นุชพี่นุชเต้น
รับกันก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ้ เฮียอยู่เราเป็นสำราญทุกช่วงก่อนทุกเม รักพี่น้องเอ้ย ร้อยร้อยของว่าร้อยร้อยของว่าร้อยร้อยของว่าร้อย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 แน่ไปเลยไปไม้ยอมตั้งได้แล้วไปเลยนั่งลุงน้ำน้องมันก็ชอนดอกซ้อนตุงยอมต้นมาดับราดับพุ่งแล้วใส่บะรุงนกโจงกระเบน ทำนาหลายปีระวังมีผู้เชิญแต่อกเอ้ยต้องกลับช้ำตรงหวังไว้ไม่ส่งคงมีเงินไม่พอออกอาจะรอและขายตั้งหลายหมื่นไม่ได้เชื่อคงสะอื้นช้ำสวง
เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวช่วงปิดท้าย
EP นี้นะคะเป็นประสบการณ์พาคุณพ่อคุณแม่เข้าผับเข้าบาร์ครั้งแรก แต่เพื่อที่จะเจอนักร้องที่เขาใฝ่ฝัน และก็เป็นติ่งเอกชัยศรีวิชัยเขารอได้ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปค่ะ